บทกวีนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นการอธิบายหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นการห้าม ดังที่ท่านอิหม่ามอัลรอมาฮุรมูซีท่านได้กล่าว การอธิบายนี้ในหนังสืออันมุฮัดดิษอันฟาซินหน้าที่152และก็ท่านยะฮยาบินมาอีนท่านได้กล่าวการอธิบายอยู่ในหนังสือตารีขของท่านโดยมีสายรายงานจากท่านดูรี เล่มที่4หน้าที่393คำว่าอันอักรุชัยอุนตัสนะอูฮุนอะรอบุยัสบะฮูนะอะลันมาลิฆอยริลลาห์ อีกความหมายหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าคำว่าอันอักรุนั่นก็คือการเชือด มันคือสิ่งหนึ่งที่ชาวอาหรับชนบทมักที่จะกระทำอาหารและก็เชือดสัตว์พี เอาไปวางอยู่บนน้ำ เพื่อที่จะถวายให้กับอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเซ่นไหว้ แต่ความหมายแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นความหมายที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือการเชือดสัตว์พีณที่สุสานของคนที่ล่วงลับไปแล้วดังที่บรรดานักวิชาการส่วนใหญ่ของ อะห์ลุลอิลม์บรรดานักวิชาการส่วนใหญ่เลยที่เป็นการอธิบายหะดีษหรือว่านักวิชาการที่อธิบายหะดีษที่มีคำศัพท์เฉพาะเขาให้น้ำหนักความหมายที่หนึ่ง นี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นเมื่อเรารู้ความหมายของหะดีษบทนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรพี่น้อง เราจะต้องหลีกเลี่ยงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เพราะเป็นการกระทำที่เลียนแบบคนในยุคอดีต เป็นการอะไรอีกล่ะพี่น้อง เป็นการขอความสิริมงคลโดยที่สถานที่แห่งนั้นไม่มีหลักการศาสนายืนยันว่าให้เรานั้นไปเชื่อณที่สถานที่แห่งนั้น ประเภทที่3พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออัซซับฮูอัชชิรกีอัลอักบัร การเชือดที่อยู่ในรูปของการตั้งภาคีใหญ่หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือวะฮุวะอัยยัศริฟะอิบาดะตัซซับฮิลิฆอยริลลาห์มุตะกัรริบัลละฮู การเชือดสัตว์พีที่อยู่ในสถานะสูงที่สุดนั่นก็คือตั้งภาคีใหญ่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าใครก็ตาม ที่กระทำอิบาดะห์ที่อยู่ในรูปของการเชือดเซ่นไหว้อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างความใกล้ชิดต่อสิ่งที่เขานั้นศรัทธาเท่ากับว่าเขาได้ตั้งภาคีใหญ่ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องคนที่เชือดเพื่อที่จะเซ่นไหว้ให้กับเจ้าที่เซ่นไหว้ให้กับยินเซ่นไหว้ให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วเซ่นไหว้ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือคนเป็นหรือว่าคนที่มีบุญคุณกับเขาอย่างเช่นวะลียุลลอฮ์หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของหลุมฝังศพคนที่เสียชีวิตไปแล้ว